สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สาระดีจากทางไทยเบฟครับวันนี้นำเสนอตอนที่ชื่อว่าวิสาหกิจชุมชนกลุ่มน้ำมอญแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางครับ
SIFE นะครับเป็นชุมนุมของนิสิตคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีของจุฬาลงกรณ์นะครับเราก็จะเข้าไปร่วมงานกับชุมชนในหลาย ๆ จังหวัดทั่วไทยนะครับแล้วก็เข้าไปช่วยพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ แล้วก็วิถีชีวิตของคนในชุมชนครับผม
แล้วพอ SIFE ลงมานะคะ เราก็ได้เห็นความน่าสนใจหลาย ๆ อย่างของชุมชนนะคะ เป็นชุมชนที่มีกลุ่มคนในชุมชนหลาย ๆ กลุ่มนะคะ อย่างเช่นกลุ่มทอผ้านะคะเน้นเรื่องการย้อมสีผ้าจากวัสดุธรรมชาตินะคะ ที่หาได้ภายในชุมชน
ตัวผลิตภัณฑ์ของทางชุมชนเนี่ยมีจุดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนั่นก็คืองานฝีมือ ซึ่งงานฝีมือเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เอ่อเรียกว่าหาไม่ได้จากที่อื่นเนาะ
ได้จุดประกายเนาะความคิดหรือไอเดียแล้วก็เหมือนได้แรงบันดาลใจบางอย่างค่ะในการต่อยอดอ่าทางด้านธุรกิจค่ะแล้วก็อ่าในเรื่องของการตลาดเนาะ
SIFE เลยเห็นว่าชุมชนนี้มีความน่าสนใจนะคะแล้วนอกจากในเรื่องของผ้าจริงๆแล้วยังมีอีกหลายกลุ่มมากๆที่เราได้ไป survey ในชุมชนนะคะ
มีอะไรที่เราสามารถช่วยเขาได้เยอะตั้งแต่ระบบหลังบ้านอย่างเช่นพวกการบัญชีการจดบัญชีที่ถูกต้องหรือว่าเอ่อการคิดต้นทุนที่น่าจะถูกแล้วก็สามารถช่วยให้เขาสามารถเอ่อคิดราคาขายที่จะทำกำไรได้ดีมากขึ้นครับยังมีรวมถึงการสร้างแบรนด์ที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ทำให้ตัวแบรนด์เป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วยครับ
คือบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่เราคิดแล้วเราก็แบบว่าเหมือนเฮ้ยเราจะทำได้หรือเปล่าก็ยังยังมีความกังวลที่จะทำแต่วันนี้ได้คุยกับน้องในเรื่องหลายๆเรื่องค่ะก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทางชุมชนของเราอะค่ะก็จะได้มี product ใหม่ๆแล้วก็มีช่องทางการตลาดข้างหน้าต่อไปค่ะ
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการศึกษาควบคู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน
ครับนั่นก็เป็นโครงการ SIFE นะครับเป็นการที่พานักศึกษามาช่วยพัฒนาต่อยอดเรื่องของสินค้าชุมชน
ค่ะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการเป็นภารกิจพันธกิจของทางไทยเบฟในการช่วยดึงนักศึกษาส่งเสริมการศึกษาและก็ส่งเสริมชุมชนด้วยนะฮะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ